สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะ สำหรับท่านใด นะ ที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัว ก็ขอให้ติดตามเพจนี้ไว้ นะ ให้ติดตามเพจนี้ไว้นะครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยซีแรน นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ ถามกันได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท๊อปนะครับผู้ดูแลรายการ ก็มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,000 นะ สวัสดีครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีแรน และตามด้วยคำถาม ถามเข้ามากันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ และผมอาจารย์ท๊อปผู้ดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ทำตามกติกามารยาทออกไป นะอ๋อมุกเหรอนะอ๋อมุกเข้ามา
เดี๋ยว
นะสวัสดีครับ กดแชร์ออกไปครับนะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยเชียร์แร และตามด้วยคำถาม
อ่ะมุกเหรออ๋อไม่ใช่มุกคนนั้น
มุก มาครับกดแชร์ออกไปครับนะ
มุกสวัสดีค่ะอ่ะ ไม่ใช่มุกนะ
มาแล้วคำถามนะมา
นะ ไหนคำถามนุ่น21คนเก่าชื่อนิวจะกลับมาไหมคะนุ่น21คนเก่าชื่อนิวจะกลับมาไหมคะ
ก็กลับมาได้ครับแต่ต้องค่อยๆไปคุยกันนะครับ
คุณมุกแชร์แล้วค่ะมุกความรักกับสามีปัจจุบันเราคิดจะเลิกกัน
อ๋อไม่ดูครับ
จะได้เลิกตามคิด
ไม่ดูครับไม่ดูครับเรื่อง
ไหมจะหลุดพ้นไหมเหนื่อยมาก
เลิกไม่ดู ไม่ดูครับนะเรื่องเลิกกันผมไม่ดูเพราะมันผิดจรรยาบรรณหมอดูนะ เอาจริงๆนะถ้าจะมาดูต้องดูด้านหลังครับดูเป็นส่วนตัวครับถ้าออกหน้ารายการอย่างนี้มันเหมือนเป็นการประจานผมไม่อยากทำนะ
อืม
จริงไหมมันเป็นการประจานกันซึ่งเป็นการประจานกันอาจารย์ไม่ทำนะคุณเปลี่ยนคำถามเหอะนะ นะเพราะว่า
แชร์แล้วมีสิทธิ์เป็นคำถามนะคะมีสิทธิ์ถามนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะไพ่ยิปซีครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ ในหน้าข้างหน้านี้นะคะ3วันนะคะแต่ดูส่วนตัวทำได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะ ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไพ่ยิปซีข้างหน้านี้นะคะดูได้เรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันค่ะ
นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ
อาจารย์เขาพูดเล่น
กดแชร์ออกไปแซ่
แกล้งตวาด
เร็ว
แกล้งตวาดเล่น
เร็ว นะไป ถ้าไม่อยากดูหน้ารายการก็ไปด้านหลังครับติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ถามใหม่ได้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับมาครับ
คุณมุกค่ะแชร์แล้วค่ะคำถามใหม่ค่ะคุณมุกความรักจะดีขึ้นไหมคะ
มันไปตามสภาพมันนะครับนะมันถามว่าดีไหมมันก็มีโอกาสดีขึ้น
ดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีหมุนเวียนกันไปนะคะ
มา
แชร์แล้วค่ะลัคกี้การเงิน3วันนี้จะได้เงินไหมคะ
ยากมากครับอุปสรรคเยอะเหลือเกินเหนื่อย
การเงิน ได้เงินไหม
แชร์แล้วมาปราง
ไม่ได้บอกว่าจะได้เงินเลย แชร์แล้วมาปรางเพิ่งร่วมเล่นเกมรับรางวัลเขาประกาศชื่อ6 โมงเย็นนี้หนูจะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับเดทครับเสียเลยครับไม่ได้ครับไปครับ
แชร์ค่ะเอิง30 ปี วันที่24 เมษายนนี้จะไปสอบครูที่จังหวัดราชบุรีจะสอบติดในลำดับที่1 ถึง 4ไหมคะ
คือเราดูแค่3วันนี้นะครับเราดูแค่ว่า3วันนี้คุณอ่านให้เยอะอย่างเดียวไพ่มีไพ่พระไพ่ดี อ่านให้เยอะอย่างเดียว นะ
ให้แบบวิชาการอะไรอย่างเงี้ยต้องเป๊ะนะคะแชร์แล้วนิ้ง17แฟนแอบคุยกับใครหรือเปล่า
เนี่ย หนิง17 ไม่ดูครับนะคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่ชวนทะเลาะครับซึ่งเราไม่ดูอยู่แล้วนะ
คุณปรางนะคะมาถามนะคะ
คือตั้งคำถามใหม่ครับไอ้คำถามแบบนี้เป็นคำถามหาเรื่อง
ขอบคุณค่ะอาจารย์
คือตั้งคำถามใหม่นะคุณหนิงนิ้ง17นะคือคุณจะตั้งคำถามอะไรเนี่ยถามว่าคุณมีสิทธิ์ถามแต่เราจะไม่ตอบอะไรที่มันผิด
คือไอ้พี่ที่แบบว่าที่เคยโดนมานะคือหมอดูโดนนะคะ
โดนด่านะครับ
นี่ แฟนเจ้าชู้ไหม แฟนมีคนอื่นไหม เขาแอบนอกใจเราไหมเขาแอบคุยกับคนอื่นไหมอะไรพวกเนี้ย นะ
หมอดูโดนด่า
เลิกกัน จะเลิกกันขาดไหม
ไม่ดู
เขาจะเลิกกับแฟนเขามาคบกับหนูไหม ไอ้พวกชิงรักหักสวาททั้งหลายไม่ดูนะคะข้างหน้านี้แต่รับดูส่วนตัวดูได้ทุกเรื่องถามได้ทุกข้อนะคะถามไม่อั้นในระยะเวลาที่กำหนด15นาที30นาที60นาทีนะคะขอบคุณนะคะ แก้วค่ะแก้วต้องแชร์ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
ไม่แชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะครับนะใครที่เข้ามาถาม แล้วไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะ
เขาบอกว่าอะไร อีกนานไหมญี่ปุ่นที่อยู่ปราจีนจะติดต่อกลับมาไหมคะ
ใคร
เนี่ยแก้วไม่แพ้ไม่แชร์
ก็ไม่กดแชร์ไง
แต่อ่านโจทย์ดูก่อนว่าโจทย์ใช้ได้ไหมไง เผื่อเขาถามมาจะได้ถามทีเดียวเลยถ้าแบบถูกต้อง คุณแก้วแชร์ก่อน ให้มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะแต่ว่าผู้แชร์ทำไมมันเลือนลาง ขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ไม่เป็นสีขาวแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะนะท็อป พอแล้ว นะคะท็อปบิวเหรอท็อปบิวเหรอ บิวเหรอ
ไม่ได้บิว เอาเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง3 นาทีนะหมดเวลาอาจารย์ก็ไปถ้ายังมีคำว่าสดอยู่ก็ถามได้เอามาแล้วแต่
แก้ว 49อีกนานไหมญี่ปุ่นที่ปราจีนจะติดต่อกลับมาดู3วันเองนะคะ
มีโอกาสติดต่อกลับมาครับ
ติดต่อแล้วค่ะติดต่อแน่นอนเลยภายในนี้นะติดต่อแน่นะคะ
เราดูแค่3 วันนะครับ
ภายใน 3วันนี้เท่านั้น
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 99,999 แชร์
90,000 แล้ว
99,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วให้ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่ทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ก็มาดูแลรายการเหมือนเดิมอีกแล้ว นะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะพักแล้วนะเดี๋ยวไปทำรายการรอบดึกก็คือรายการคนมีองค์นะแล้วก็ เพจ วัตถุอะไรเสริมดวงนะเทพเสริมดวงนะ เราไม่ได้ทำแบบหมอดูอย่างเดียวครับมีหลายสิบอาชีพนะ นะ กดแชร์ออกไป เร็ว เร็วเซ่แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์
ค่ะ
นะ เร็ว
เมื่อไหร่จะลองเอาไพ่ใหม่มาใช้อะ
นะ เดี๋ยวค่อย ใช้ทีละสำรับนะ ให้มันพังทีละสำรับสำรับสำรับแล้วค่อยใช้ไพ่ใหม่ไม่งั้นก็มันก็พังรวบยอดสำรับกันไปนะของทุกอย่างมันมีวันผุพังเรื่องปกติโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ อ่ะเวลาเหลือเท่าไหร่เนี่ย อ่ะนะเหลือ1 นาที ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะ ก็เหมือนเดิมครับกติกามารยาทกลางของพวกเรา เหลืออีก33วินาที34วินาที เข้ามาก็กดแชร์ได้ถ้าเห็นคำว่าสดยังอยู่แปลว่ายังถามได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราก็ไม่ได้ทำแล้วเมื่อไม่ได้ทำแล้วก็แปลว่าเราออกจากรายการไปแล้ว นะ เดี๋ยวเราจะไปทำวัตถุมงคลเสริมดวงเสริมราศี นะ วัตถุมงคลที่เป็นการเสริมดวงเสริมราศีทุกคน ทำให้ทุกคนเนี่ยมีบุญภาวาสนาส่งด้านการเงิน การงาน ความรัก บอกว่า อยากจะถามเรื่องพวกนี้ก็ถามผมก็จังพอถามเสร็จแล้ว ก็ทำแล้วให้ดูแล้ว ใส่ใจก็ได้ไม่ใส่ใจใครจะช่วยนะ ไม่บูชาเทพเองช่วยไม่ได้นะเมื่อช่วยไม่ได้แล้วใครจะมาช่วยนะบอกให้กดแชร์คนละ 99,999 แชร์ เร็ว เร็วเซ่เร่งเครื่องมาแล้ว
แพนด้า26หนูได้ติดอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามพลังจิตครับนะเราไม่ดูนะครับถ้าอยากดูไปดูด้านหลังครับเพียงคำถามละ200คำถามพลังจิตหรือจะตรวจองค์ตรวจเทพนะเพียง999 บาท นะถ้าคุณไปดูเพจอื่นก็ 4-5 พันนะครับนะเพจนี้ถูกสุดแล้วในบรรดาทั้งหมดแต่ถ้าคุณชอบอยากดูแพงๆผมก็ไม่ว่านะแต่ถ้าอยากดูราคานี้ราคาดีๆนะถ้าคุณอายุ26จริงนะถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องเทพจริงไปดูได้ในรายการ
อาจารย์ท๊อปเนี่ยแหละจะเป็นคนดูให้
ไปติดต่อแบบส่วนตัวได้ครับ
ค่ะตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนี่คือไพ่มหาเทพนะในการใช้ในการตรวจองค์ตรวจเทพโดยตรง นะ
The God Tarot
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ไปแล้วครับสวัสดีครับ